หมาบ้านใครเป็นแบบนี้บ้างครับ ดูนะ ดูความกวนของมัน ตอนแรกมันนอนอยู่ใต้ท้องรถ ผมมาขึ้นรถ ไอ้หลง กูจะไปข้างนอกแล้ว ไปนอนนู่น เออ โห มึงนี่มันสุดยอด โน่นนอนใต้นู่น เออ ไปนอนโน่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 น ใต้ตู้เลย มีอีกไหมอะเนี่ย มีใครอยู่ใต้ท้องรถอีกไหม ไปนอนใต้ตู้เลย ฝนก็ตก โอ้โห บอกให้ไปนอนใต้ตู้ก็ยังจะตามมาอีก โอ้ มามาไหนๆก็มาละ มาแท็กหน่อยดิ เร็ว ไอ้หลง ไอ้หลง แน่ ไม่สนใจกูเลยทีนี้ ไอ้หลง อ้าว
<laughs> No, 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 no. <laughs>